มากขึ้น โดยเฉพาะไอ้เรื่องสิ่งใหม่ๆเข้ามา จีนจะเข้ามา อื่นจะเข้ามาและสิ่งสำคัญที่สุดที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนหนึ่งร้อยปีคือเรื่องของตัวโรคระบาดโควิด
เสาทีวีนี้เอาออกนะฮะแล้วก็กระด้งจานดาวเทียมนี่ก็จะเอาไปตากปลาแห้งจากตากเนื้อแห้งนะฮะ
สิบเก้า
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ละนะฮะ ปรับสินทรัพย์หน่อยแล้วก็จะ หลังคานี่ก็คงเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ไม่แน่อาจจะติดรางน้ำข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าป้องกัน save double น้ำที่จะซึมเข้ามานะครับ ติดรางน้ำสแตนเลสนะฮะ ข้างบนนั้นหนอนหน้าต่าง คิดว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนนะเอาเป็นเดิมมาแบบ save ได้ก็ save นะฮะ แล้วก็ บนหลังคาตัวนี้เราจะสั่งโซลาร์เซลล์แผงขนาดค่อนข้างที่จะรองรับแอร์ เก้าพัน บี ที ยู เพราะว่าหน้าร้อนเราจะเปิดแอร์ในออฟฟิศนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ เป็นแอร์ <coughs> เป็นแอร์เล็กนะฮะเสียงพัดลม หน้าต่างตรงนี้เราจะเปิดช่องให้เป็นทะลุออกมาออกมาให้เป็นแบบเล่นระดับเล่นปูน loft นะฮะเล่นเล่นก่ออิฐอิฐมอญนะฮะให้เป็นแบบโล่ง โล่งเพื่อที่จะเป็นจุดชมวิวทั้งสองข้างเลยนะฮะติดถนนตรงนี้ ชมวิวแล้วก็ชมข่าวปางช้างพร้อมพันธุ์บุรพานะฮะเป็นห้องทำงานส่วนตัวสำหรับการพักผ่อนหลังจากเหนื่อยล้าหลังจากที่การบริหารงานเรื่องของธุรกิจการย่างฮักเนาะจำกัดนะครับว่าสั้นได้พี่น้อง ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสนะพี่น้องจะทำก็ทำไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีภาระอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็พออยู่ประคับประคองไปนะฮะแต่ก็เน้นสายบุญนะทำบุญทำทานนะครับพี่น้อง
มีชุดทำงานอยู่บ่
มีมีมีซักอยู่ โอเคนะครับไปอยู่พร้อม อาจจะเป็นสีสี น้ำสีน้ำมันเหมือนของตาเล็กนะฮะตาเล็ก ข้างบนนี้ก็ให้เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมหน้าต่างถือว่าใช้ได้ไม่เป็นไรหน้าต่างถือว่าใช้ได้บานเกล็ดก็ถือว่าใช้ได้แค่แค่เปลี่ยนแค่คานเฉยข้างบนก็ถือว่า save ตรงนี้เยอะนะฮะเนื่องจากการ save ตรงนี้แหละเราจะมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของปัจจัยที่จะสนองความความเอ่อเรียกว่าความสะดวกสบายของชีวิตในในภพนี้ที่จะ ที่จะนับวันจะลดลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านทางห้องทางเข้าประตูฉุกเฉินของเราเป็นประตูเล็กๆนะฮะพี่น้องประตูเล็กนะฮะเพราะว่าเวลากลางคืนผมจะตื่นมาเปิดประตูใหญ่เสียงกอกแก๊กไอ้เสียงดังเลยเพราะนอนเศร้านอนบนรับพี่น้องโอเคนะครับ